สวัสดีครับทุกท่านต้องบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่า จากการที่คุณวิชัยได้ไปพบกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย การเจรจานี่ไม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 ่เป็นผลนะครับเรื่องภาษีเนี่ย เวียดนามเนี่ยไปเจรจาเขา ได้กำแพงภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเนี่ยปรากฏว่า เจรจาเนี่ยคือยังปิดดีลอะไรยังยังไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาคุยกันใหม่ซึ่งผมบอกว่ามันน่าเป็นห่วงที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยเจอศึกศึกนอกศึกในใช่ไหมครับศึกในคืออะไรครับการเมืองเราไม่นิ่งพอการเมืองเราไม่นิ่งเนี่ยไปคุยประเด็นอะไรเนี่ยกับต่างประเทศเนี่ยมันก็เริ่มความความเชื่อมั่นเนี่ยเขาจะลดน้อยลงใช่ไหมครับ เหมือนคุณวิชัยไปคุยเนี่ยท่านรองนายกและแล้วก็รัฐมนตรีคลังเนี่ย ทีนี้ ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ย คุยแล้วจะเป็นยังไงเนี่ยในเมื่อการเมืองคุณไม่นิ่งนโยบายคุณเป็นเป็นแบบไหนนะครับ ก็เลยยังจบไม่ลงนะแต่ก็ ทำให้ ตอนนี้เราเผชิญบอกตามตรงเลยนะน่าเป็นห่วง แล้วก็เมื่อผมได้ไปสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ดร พิพัฒน์เหลืองนิมิตชัยเนี่ยซึ่งท่านดรเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของกลุ่มธุรกิจเกียรตินาคิน ก็ออกมาวิเคราะห์นะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยครึ่งปีหลังว่า ท่านบอกว่ามันน่าเป็นห่วงนะและมีปัจจัยเสี่ยง ท่านบอกว่าเศรษฐกิจไทยยุคเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ท่านมองไว้สามประเด็นที่น่าเป็นห่วงก็คืออะไรครับก็คือ ปัจจัยที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือปัจจัยของนักท่องเที่ยว เพราะต้องยอมรับว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหายไปเยอะมากแล้วประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ย ไปโฟกัสที่นักท่องเที่ยวในการสร้างรายได้พอหายไปเนี่ยผลกระทบเกิดทันทีเลยนะครับ และอย่างที่สอง ก็คือว่าเรื่องการแข่งขันทางด้านอุตสาหกรรมตอนนี้ ยอดส่งออกแล้วก็ยอดการผลิตของเราเนี่ยมันน้อยมากก็เลยทำให้ เม็ดเงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับ แล้วก็ประการที่สามคือการปล่อยสินเชื่อของธนาคาร เพราะว่า ธนาคารก็ไม่กล้าปล่อยใช่ไหมครับไม่กล้าปล่อยให้ภาคอสังหาไม่กล้าปล่อยให้คนจับจ่ายใช้สอยนะมันก็ทำให้ เขาเรียกไอ้เงิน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 หมุนเวียนอ่ะ มันก็สภาพคล่องมันก็ขาดไอ้ตรงเนี้ยที่น่าเป็นห่วง นะครับ และนอกจากนี้เนี่ย ท่านอาจารย์ยังกังวลอีกสามประการนะครับ หนึ่งนะครับเรื่องการเมือง ตอนนี้บอกว่าการเมืองในประเทศเราเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เรายังมีนายกรักษาการและที่สำคัญเนี่ยนายกรักษาการเนี่ยไม่สามารถที่จะอนุมัติงบประมาณได้พองบประมาณมันไม่ออกเนี่ยใช่ไหมครับ ไอ้ ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับภาครัฐเนี่ยที่รอเงินงบประมาณเนี่ยมันก็ไม่ได้เงิน มันก็ต้องรอเป็นเป็นปีอ่ะทำดังนั้นไอการจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะครับนี่น่าเป็นห่วง อย่างที่สองคือเรื่องของทรัมป์เนี่ยน่าเป็นห่วงมากคือ tariff เนี่ยไอภาษีที่ทรัมป์จะจะเก็บเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราจะโดนเท่าไหร่นะเวียดนามโดนไปยี่สิบ นะซึ่งบอกว่าน่าน่าเป็นห่วงมากๆแล้วอย่างที่สามคือ ราคาน้ำมัน ซึ่งมันก็ผันผวน เพราะอย่างเกิดรบกันทีนึงราคาน้ำมันก็ไม่นิ่ง และน้ำมันเป็นต้นทุนของการขนส่งใช่ไหมครับเงินเฟ้อมันก็เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง นะครับ เต็มๆเลยจาก ดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยว่าท่านโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงและเป็นห่วงเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะครับตามผมมาเลยครับทุกท่าน
ผลการเจรจา
อืม
อเมริกากับเวียดนามนะคะสร้างความกังวลอะไรยังไงบ้าง
ครับคือจริงๆแนวโน้มครึ่งปีหลังนะครับผมคิดว่ามีปัจจัยเสี่ยงหรือว่าเป็นแรงกดดันในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ย สามเรื่องใหญ่ๆนะครับที่จะทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับแล้วก็คล้ายๆกับที่แบงก์ชาติบอกนะครับถึงว่าแบงก์ชาติปรับประมาณการขึ้นเนี่ยก็ยังบอกว่าครึ่งปีหลัง มีแนวโน้มชะลอตัวลงนะครับประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่าแรงกดดันเนี่ยมาจากเรื่องของ นักท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่านี้ยังเป็นประเด็นที่สำคัญอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราดูประมาณการตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับ หลายคนเนี่ยก็มองว่าปีนี้นักท่องเที่ยวควรจะโตต่อเนื่องถูกไหมฮะตอนต้นปีคนก็มองว่าโตได้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้แนวโน้มคือ year to date เนี่ยนักท่องเที่ยวติดลบประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนักท่องเที่ยวจีนคนอย่างเดียวเนี่ยหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแรงกดดันที่สำคัญเพราะสองปีที่ผ่านมาเนี่ย การฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวเนี่ย contribute เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจนะฮะที่ที่โตขึ้นเนี่ยนะครับงั้นวันนี้สัญญาณที่เราประเมินก็คือปีที่แล้วมี สามสิบห้าจุดห้า ล้านคนปีนี้เราประเมินว่าอาจจะเหลือแค่สามสิบสี่กว่าๆก็หมายความว่าจากเดิมที่เราคิดว่าน่าจะเป็นแรงส่งวันนี้มันกลายเป็นแรงดึงไปแล้วเพราะจำนวนมันน้อยกว่าปีที่แล้ว นะครับซึ่งแปลว่าเครื่องจักรเครื่องอื่นต้องมาทำหน้าที่แทนไม่งั้นเศรษฐกิจ มีปัญหานะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราไปดูสถานการณ์เนี่ยยังไม่มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ที่ค่อนข้างเป็นห่วงก็คือเครื่องจักรที่สำคัญคือนักคือนักท่องเที่ยวเนี่ยวันนี้หายไป ประเด็นที่สองก็คือเรื่องความสามารถในการแข่งขันเรื่องของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกนะครับถึงแม้ว่าเราเห็น ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยนะครับการส่งออกดีมากนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไปสะท้อนในแง่ของการผลิตเท่าที่ควรนะครับถ้าเราไปดูตัวเลข เดือนเมษาพฤษภาเนี่ยการส่งออกบวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคการผลิตบวกไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่เราส่งออกไปไม่ได้กระทบหรือไม่ได้ทำให้ภาคการผลิตดีขึ้นขนาดนั้นหลังจากที่ภาคการผลิตเนี่ยหดตัวต่อเนื่องสองปีที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าเราน่าจะเห็นการผลิตเพื่อมาชดเชยสต็อกเนี่ยนะครับกลับมากลับมาดีขึ้นแต่ว่า มันยังไม่เห็นนะฮะงั้นนั่นก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็ยังมีเรื่องการเจรจาการค้ามาเป็นปัจจัยเสี่ยงอีกประเด็นที่สามที่เราเป็นห่วงนะครับก็คือเรื่องของการปล่อยสินเชื่อของภาคธนาคารนะครับที่หดตัวต่อเนื่องมาหลายไตรมาสแล้วนะครับซึ่งมันไปกระทบต่อเรื่องของการบริโภคในสินค้าที่ต้องการสินเชื่อเช่นรถยนต์เช่นภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีผลต่อเนื่องต่อเศรษฐกิจเลยนะครับเราเห็น ปริมาณการผลิตรถยนต์ยอดขายภาคอสังหาริมทรัพย์และอุตสาหกรรมต่อเนื่องเนี่ยมีปัญหานะครับงั้นสามตัวนี้เป็นแรงกดดันที่ทำให้ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับเราคิดว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงอีกสามเรื่องนะครับเรื่องเรื่องเรื่องเมื่อกี้เรื่องที่หนึ่งผมคิดว่าคือการเมืองนะครับที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะกังวลนะครับว่าถ้ามีการยุบสภาก่อนที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันหกสิบเก้า เนี่ยผ่านสภาเนี่ยเราจะเห็นคล้ายๆปี สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งหนึ่งก็คือมีการล่าช้าของการเบิกจ่ายงบลงทุนนะครับซึ่งเกิดขึ้นทีนึงเนี่ย year on year growth เนี่ยลดลงไปได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแต่ว่าก็ทำให้ จี ดี พี impact เนี่ย ซ้ำเติมภาวะที่เราค่อนข้างเป็นห่วงแต่ว่าก็เห็นพัฒนาการทางการเมืองที่ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วก็ลดความเสี่ยงตรงนั้นออกไปนะครับประเด็นที่สองที่ค่อนข้างเป็นห่วงก็คือการเจรจาการค้ากับทรัมป์เนี่ยแหละครับ เราเห็นข่าวเมื่อคืนนะครับที่ทรัมป์ตกลงกับเวียดนามได้โดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดเวียดนามยอมทุกอย่างแล้วนะครับยอมทุกอย่างยังโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่งไปเจรจาเนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่เราอาจจะโดนหนักกว่าเวียดนามหรือไม่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดโดนขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้ประเด็นที่เราเป็นห่วงคือความสามารถในการแข่งขันที่มีปัญหาอยู่แล้วสิ่งที่ต้องดูก็คือว่าภาษีที่เราต้องจ่ายนะครับเทียบกับเพื่อนบ้านเทียบกับจีนเทียบกับ เวียดนามเทียบกับมาเลเทียบกับเกาหลีเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเราจ่ายแพงกว่าเขาเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ความสามารถแข่งขันอย่างเดียว เรื่องของการลงทุนเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของ transshipment ที่ถ้าเกิดเราดูเรื่องที่สหรัฐเจรจากับเวียดนามเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะตบตบไม่ให้การย้ายฐานการผลิตเนี่ยมาโผล่แถวๆนี้เพื่อที่จะปิดปิดเอ่อเอ่อเรื่อง transshipment หรือการ rerouting ต่างๆนะครับแล้วประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่อง geopolitics เรื่องของราคาน้ำมันที่ก็ยังมีความไม่แน่นอนแต่ว่า ว่าก็มีพัฒนาการที่ที่ดีขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะเป็นสามปัจจัยหลักที่จะกดดันครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็สามปัจจัยเสี่ยงที่เราที่เราค่อนข้างกังวลนะครับ
นี่แหละครับมันเป็นมุมมองของนักวิชาการซึ่งคร่ำหวอดในวงการการเงิน ซึ่ง ท่านก็มีความเป็นห่วงและกังวล กับเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับเราต้องเผชิญหลายๆอย่าง ก็ ผมก็จะฝากทิ้งท้ายทุกครั้งนะว่าอย่าประมาทในการใช้เงินนะครับ คุณจะใช้จ่ายอะไรก็ตามคุณต้องมีเงินออมฉุกเฉินนะครับอย่างน้อยเนี่ย หกถึงสิบเดือนถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ที่สำคัญ ลงทุนได้แต่ระวังถูกหลอกจากมิจฉาชีพก็ฝากเตือนกันไว้นะครับแล้วก็ ทุกคน ต้องมีเงินออมนะครับแล้วก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตสวัสดีครับ